ครับสวัสดีครับมื้อมื้อนี้ก็มาพ้อกับลุงมีเนาะ เดี๋ยวลุงมีสิ แนะนำการเบิ่ง ตัวผู้ตัวเมียเนาะครับเนาะ ตัวผู้โดยเฉพาะตัวเมียที่พร้อม ตัวเมียครับ ที่พร้อมสิผสมพันธุ์ว่าเขาเบิ่งกันจั่งใดเนาะ มื้อนี้ก็สิ เอากบไป ผสมคู่ครับ เดี๋ยวลุงมีสิพามาเบิ่งแบบละเอียดเลยครับว่าไอ้ ตัวผู้ตัวเมียเป็นจั่งใดแล้วก็ กบที่มันไข่พร้อมที่สิผสมพันธุ์มันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงมีสิพาเบิ่งครับ แล้วก็นี่ก็ เป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้ที่พร้อมสิ ผสมพันธุ์มันเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ กบที่พร้อมสิผสมพันธุ์นี่ ส่วนมากนะครับ สิจับมาผสมพันธุ์เดือนมีนา หน้าแล้งนี่แหละครับ แต่ว่า ก่อนที่สิให้มันจับคู่เราก็ต้องเบิ่งว่า ตัวเมียมันมีไข่ยัง เดี๋ยวลุงมีสิ พาเบิ่งว่าตัวที่มัน พร้อมที่ผสมพันธุ์ว่าไข่ ตัวมันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ตัวผู้คือกันครับ ตัวผู้ก็สิเบิ่งว่าตัวใดพร้อมที่ สิ ฉีดน้ำเชื้อ ให้ตัวเมียได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยว ลุงมีสิพาเบิ่งครับ ครับก็ก่อนอื่นก็ ขอโทษนะครับที่เอาไอ้ อันนี้เป็น <laughs> หูฟังของลูกสาวครับ เพราะว่ามันมีไมค์ครับ เอามาใส่แทนไมค์ได้ครับ ก็จับกบมาแล้วครับ คันไปถ่ายใน บ่อมันก็มันยากนะถ่ายผู้เดียว ก่อนอื่นก็สิมาแนะนำ กบ ตัวแม่ก่อนครับ นี่ครับคือกบตัวแม่ ตัวเมียเนี่ยมันมันสิบ่มีปล่องเสียงครับ ปล่องเสียงดำๆสิร้องหาคู่สำหรับตัวผู้ นี่คือตัวเมียครับ แล้วก็ ถ้ามันพร้อมไข่พร้อมที่สิผสมพันธุ์ ให้ลูบเบิ่งทั้งข้างท้องนี่ครับ ข้างท้องที่เป็นตุ่มๆนี่ครับ เห็นบ่ครับ มันสิสากๆ เป็นสากๆ คือจั่งกระดาษทราย มันสิสากเลยครับ ส่ำรูปกระดาษทรายเลย อันนั้น กบตัวเมียพร้อมที่สิไข่ มันมีไข่ในท้องอยู่แล้ว ก่อนอื่นนี่ผมสิแนะนำว่ากบนี่บ่แม่นว่าไอ้ปล่อยตัวผู้ตัวเมียไว้นำกัน แล้วมันกบคู่กัน แล้วมันผสมพันธุ์กัน แล้วมันมีไข่มันบ่แม่นเดะครับ ตัวเมียแยกเอาไว้ แยก แยกเอาไว้ บ่มีตัวผู้มันก็มีไข่ครับ มันสิมีไข่ของมันเอง แล้วก็รอแค่ตัวผู้มาฉีดน้ำเชื้อใส่ซื่อๆ เวลามันไข่ออกมาจากตูดมัน นี่ครับ ใจความสำคัญก็คือนี่ ลูบท้องมึงนี่ มันสิ มันสิสากๆ สากๆครับ แล้วก็มีตุ่มแหน่นิดหน่อย แต่ว่าส่วนหลายที่ผมเห็นนะ ขอบท้องมันสิออกแดงหน่อยๆ แต่ว่าเป็นนำพันธุ์มันหรือว่าผมก็บ่รู้เนาะครับเนาะ สำคัญครับ ตัวเมียพร้อมที่สิให้ไข่ ให้ลูบเบิ่งท้องมัน มันสิสากๆ เป็นหยังคือสาก เพราะว่าเวลาตัวผู้มาจับ มันก็สิจับอยู่ดีครับ ผิวหนังมันสาก พร้อมที่สิผสมพันธุ์ครับ นี่สำหรับกบตัวเมีย เดี๋ยวสิมาเบิ่งตัวผู้ครับบัดนี่เห็นบ่ นี่คือตัวผู้ครับ ตัวผู้นี่เห็นบ่ นี่ครับ มันสิมีปล่องเสียงดำๆของมัน มันเวลามันฮ้องหาคู่ มันสิพองออก อันนี้คือตัวผู้ครับ ตัวผู้นี่ บ่ว่าสิกบเมีย กบตัวผู้ เราต้องเลี้ยงเจ็ดเดือนขึ้นครับ สมมุติว่าเราสิผสมพันธุ์มีนาปีหน้า ปีนี้ลูกฮวกรุ่นแรกเราเก็บไว้ซะ เก็บไว้เลี้ยงไว้ ให้มันครบปีแล้วมันสิพร้อมสิผสมพันธุ์ บ่ต้องคิดหยังหลายครับ ขวบปีครับ เอาง่ายๆขวบปี ได้ลูกฮวกปีนี้เอาไว้ปีหน้า แน่นอนถึงเดือนมัน มันพร้อมที่ฉีดน้ำเชื้อ แล้วก็ที่สำคัญครับตัวผู้เนี่ย เวลาเอามือสองนิ้วเนี่ย สอดเข้าไปวางขา มันสิรัดแน่นเลยครับ อืม นี่ดึงออกมันรัดแน่นเลยครับ นี่เห็นไหม แล้วตีนมันสิมีพังผืดแหน่จักหน่อยเพื่อจับหลังตัวเมียให้มันอยู่ดีครับ นี่คือกบตัวผู้นี่มันสิมีปล่องเสียงนี่ดำๆนี่เห็นบ่อยู่คอมันนี่ นี่ปล่องเสียง นี่ครับ นี่ นี่คือกบตัวผู้พร้อมที่ผสมพันธุ์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ห้าโมงแลงเดี๋ยวลุงมีสิจับตัวผู้ผสมพันธุ์ เอาตัวผู้ลงไปก่อนครับ ขั้นแรกในการผสมพันธุ์เอาตัวผู้ลงไปในบ่อก่อนให้มันสร้างความคุ้นเคยกับน้ำครับ น้ำนี่น้ำที่ใส่ผสมพันธุ์สักยี่สิบเซนพอให้มันท่วมคอมันนี่ครับ น้ำระดับน้ำเพราะว่าตัวเมียเวลาตัวผู้ขึ้นโคมแล้วมันอาจสิเฮ็ดให้มันหนักอะคอหัวมันอาจสิจมน้ำแหน่จักหน่อย แต่ว่าคันให้ละปล่อยระดับน้ำลงเพียงคอมันนี่ มันก็สิหายใจได้มันสิผสมพันธุ์ได้ง่ายครับ นี่ นี่ก็เป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งครับ นี่พร้อมเต็มที่เลยครับท้องแก่เลยครับ ท้องมันสิสากๆแต่มันมันออกแดงๆเห็นบ่มันก็สิมีตุ่มแหน่นิดหน่อย แต่ว่าที่สำคัญลูบเบิ่งท้องมันครับ ลูบเบิ่งท้องมัน มันสิสากๆครับ อันนี้เป็นกบสองปีนี้ครับ มันก็สิออกดำ ของผมนี่สิเป็นพันธุ์มันใหญ่แหน่จักหน่อย มันสิเป็นพันธุ์ฟูฟอกผสมกบนาครับ ก่อนที่ผสมพันธุ์กะเฮาก็พากันไปเตรียมบ่อครับ ล้างบ่อล้างหยังดีๆครับ เพื่อบ่ให้มีแบคทีเรีย ล้างบ่อให้สะอาดแล้วก็เติมน้ำใหม่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นบ่อเก่าครับ บ่อบ่อที่เพาะพันธุ์ปีกายนี่ก็พอดีผมเอาแหนแดงมาเลี้ยงครับผมก็เป็นอันว่าทำความสะอาดกระชังบกเรียบร้อยครับ ครับส่วนบ่อนี่ก็ผมทำความสะอาดเรียบร้อยก็รอเติมน้ำครับ ผมเติมน้ำใส่หน่อยหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวมื้อแลงก็จะมาเติมใส่อีก ครับผมตอนนี้ก็สิห้าโมงแล้วครับ เดี๋ยวสิจับเอาตัวเมียครับ ใส่กระสอบไว้ ตัวผู้ใส่กระสอบไว้ เดี๋ยวสิจับขั้นแรกก็ผมเอาตัวผู้ลงก่อนครับ ก็มือเดียวจับก็ถ่ายยากนิดนึงครับ เอาตัวผู้ลงก่อนครับ มันสร้างความคุ้นเคยครับ โอ้ ดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ด ตัวครับ เดี๋ยวก็ไปเอาตัวผู้ไว้กระชังบนครับ นี่ครับ เอาตัวผู้มาลงก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ตัวครับ สำหรับบ่อนี้ ตัวผู้นะครับ ครับ นี่ก็เป็น ตัวแม่รุ่นแรกของปีครับ เดี๋ยวมาลงบ่อปูน ย่านโทรศัพท์ตกน้ำ เดี๋ยวมื้อแลงก็มาจอบเบิ่งครับ มันสิประกบคู่ให้บ่เดี๋ยวจักสองทุ่มหน่อยๆก็จังมาจอบเบิ่งเนาะ มักจอบเบิ่ง เวลามันประกบคู่เนาะพี่น้อง ต้องมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะครับนี่ก็ประกบคู่ ประกบคู่แล้วครับ หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ครับ อันนี้เป็นกระชังบกข้างบนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกระชังข้างล่าง ไอ้บ่อปูนข้างล่างครับโอ้ บ่อปูนข้างล่างประกบคู่หลายครับ โอ้ กองข้างล่างหลายคู่อยู่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นมื้อเช้าเนาะว่าสิได้ไข่หลายปานใดครับ
ครับผม ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงแล้วครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งกบจับคู่เมื่อคืนนี้ว่าสิเป็นจั่งใดน้อ โอ้ อันนี้เป็นกบปีแรกครับ ผสมพันธุ์ปีแรกครับ โอ้ ถือว่าหลายอยู่ครับ หลายอยู่ ไข่ไข่หลายอยู่ครับ ไข่หลายอยู่ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ สำหรับจับคู่ปีแรก ครบปีหนึ่งครับ ไข่ครับ ไข่ ไข่เต็มเลยครับ นู่นนี่ มีแต่ไข่ครับ มารอลุ้นว่าสิฟักออกดีบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งกระชังบกข้างบนครับ สำหรับกบปีที่สองครับ ครับ ก็ได้พอสมควรอยู่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสำหรับ ช่องลุงมีคนเลี้ยงกบ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้ลุงมีนะครับสำหรับช่องลุงมีคนเลี้ยงกบครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ